ชิปปิ้งชิปชิปปิ้ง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 ชิปประมาณนี้ค่ะคือถ้าใครคือมันเป็นการแบบสมาธิค่ะสมาธิเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นเลยนะคะ ทำเป็นวงกลมอะค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนให้ท่าเนี่ย กว่าจะหาท่ามาถึง ไล่มาจากโน่นเลยใช่ไหม เมื่อกี้แสดงอะไรไปครับ
อ๋อเมื่อกี้แสดงการรับน้องค่ะพอดีว่าเป็นประสบการณ์จริงนะคะ
อ๋อ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ท่าต้องไปเรื่อยๆนะคะอย่าทำผิดนะคะให้ท่าไปสิ้นสุดที่พี่ ให้ท่าไปสิ้นสุดที่น้องน้องไม้นะคะ เอ้ย
ขอดูหน้าณเดชน์ครับ
พี่เริ่มท่าได้ไหมคะเริ่มทำท่าแรกได้ไหมคะ
อ่าเริ่มท่าให้คนคนนี้ตอบไปเรื่อยๆ อ่าท่าอะไรก็ได้ เริ่มจากท่าเริ่มเริ่มท่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเริ่มท่าแรกนะคะแล้วก็จะวนไป ปิ้งชิปปิ้งชิปชิปปิ้งชิปปิ้งชิปปิ้งชิป
เปลี่ยนท่า
ชิปปิ้งเปลี่ยนท่า ชิปปิ้ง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 ชิปชิปปิ้งชิปเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนฮะ
ชิปปิ้งชิปปิ้งชิปปิ้งชิปชิปปิ้งชิปปิ้งชิปปิ้งชิปชิปปิ้งชิปปิ้งชิปปิ้งชิปชิปปิ้งชิปปิ้งชิป เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเริ่มจากคนแรกนะคะแล้วก็ไปคนที่สองคนที่สามให้เรียงแบบไปเรื่อยถ้าถ้าถ้าคนไหนท่ายังไม่ถึงไหนเพิ่งทำ
ทำเป็นไหมทำเป็นไหมทำเป็นไหม
ก็แบบว่าทำตามคนแรก
อ๋อ ใช่ใช่
เนี่ยคนแรกทำยังไงเราทำตามแล้วเราเปลี่ยนท่าเราแก
ดูแล้วหน้าตาแต่ละท่านกำลังงงครับงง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 ไหมงงไหม อ๋อไม่ไม่งง ต่อต่อต่อ อ้าว
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้ามาใหม่ค่ะสมบูรณ์แบบรอบนี้มันกระชั้น